ไปอัปเดตอาการป่วยนะคะของนักร้องนักแสดงหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์ค่ะที่ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะหลังป่วยเป็นทอนซิลอักเสบค่ะซึ่งบิวกิ้นก็ยอมรับเลยนะคะว่าอาการป่วยของเขาเนี่ยส่งผลกระทบกับการร้องเพลงค่ะ แฟนๆยังคงเป็นห่วงไม่น้อยนะคะหลังหนุ่มสุดฮอตบิวกิ้น พุฒิพงศ์ทำงานหนักพักผ่อนน้อยจนเกิดป่วยเป็นทอนซิลอักเสบส่งผลต่อสุขภาพเส้นเสียงค่ะแต่ก็ได้หาหมอทานยารักษาแล้วล่าสุดบิวกิ้นก็ยอมรับนะคะว่าสุขภาพหลังป่วยทอนซิลอักเสบก็ส่งผลกระทบถึงการร้องเพลงถึงแม้ว่าจะได้ทานยาครบโดสแล้วแต่ก็ยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะโดยคุณหมอก็จะได้แนะนำให้พักผ่อนเยอะๆแล้วก็งดใช้เสียงไปก่อนในช่วงนี้ไปฟังเสียงบิวกิ้นกันหน่อยค่ะ
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะครับก็ จริงๆผมกินยาครบครบโดสแล้วตอนนี้ก็จะมีเหมือนกับว่า เหมือนเราเรา เราจะเสียงแหบเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าแต่ว่าก็ลองได้ครับไม่มีปัญหาก็หมอก็บอกว่าอ่าดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลี่ยงของทอดของอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆพยายามพยายามอยู่มากๆเลยก็พยายามพยายามดูแลตัวเองพยายามนอนให้พออะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เดี๋ยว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 จะมีช่วงพักเหมือนกันที่เหมือนกับว่า เราเราจะเบรกตัวเองไปเหมือนกับว่า recovery ตัวเองเลยครับสั้นๆสั้นๆเลยครับ